พี่เคนาโนวาก็ให้หัวใจอุ้มมาขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆเลย แดดแรงค่ะวันนี้ดูแดดดูแดด อือหือใช้ได้เลยอ่ะใช้ได้ แล้วเนี่ยปกติเราอยู่ออฟฟิศนะเราจะมีการอะละเป็นการไอแล้วก็ระคายเคืองคอแต่ออกมาข้างนอกอย่างเงี้ยไม่เป็น เลยรู้เลยว่าอากาศในกรุงเทพจริงๆไม่ เขาเรียกอะ ไม่บริสุทธิ์เท่าแต่ตอนนี้ก็ยังอยู่ในกรุงเทพนะคะแต่อยู่ในรถไงมันไม่เหมือนกับว่าเดินออกไปข้างนอก
ใครบอกอยู่กรุงเทพอยู่นครปฐมนะ
อ๋ออยู่นครปฐมแล้วเหรอ
นิดเดียวเท่านั้นแหละ
พุทธมณฑลสาย3นะคะตอนนี้นี่ พี่เสียงน่ารักมากหน้าพี่ไม่ได้สวยยังเสียงเลยจ้ะน้อง <laughs> รู้ละว่าทำไมปกติตอนที่อยู่ออฟฟิศแล้วไลฟ์เพื่อนมาดูน้อยขี้เหร่นี่ <laughs> พี่จรันบอกทำงานก่อนครับขอบคุณค่ะพี่จรันอ๋อบ่ายโมงแล้วด้วยขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาให้กำลังใจหนูนะขอบคุณมากๆเลยค่ะ หนูก็อยากถ่ายไลฟ์สดเหมือนกันแต่ผู้ติดตามยังไม่ถึง100และ แล้วค่ะหมายถึง108อ๋อผู้ติดตามเดี๋ยวถึง100ก็ไลฟ์ได้ค่ะตอนแรกบอกว่าไลฟ์ไม่ได้นะคะแต่ว่ามี50คน ตอนนั้นมี50คนไลฟ์ครั้งแรกเลยเปิดไลฟ์ในคอมพิวเตอร์ เปิดไลฟ์ในคอมพิวเตอร์ไลฟ์ได้ค่ะเปิดไลฟ์ในคอมพิวเตอร์ไลฟ์ได้นะคะอันนี้เห็นทะเบียนรถป้ายแดงเขาเกรงใจเลขอะไรอ่ะเลขอะไร เลขอะไรอะป้ายแดงเลขอะไรอ่ะ <chuckles> พรุ่งนี้แล้วด้วยเลขอะไรอ่ะ <laughs> เห็นไหมเห็นป้ายแดงไหมเลขอะไรอ่ะเพื่อนๆเลขอะไร <chuckles> พรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้แล้ว <chuckles> ตลกจริงเลย จะบอกอย่างนี้นะแต่เป็นคนที่ไม่ซื้อเลขนะคะเป็นคนที่ไม่ซื้อเลขนานมากแล้วตั้งแต่บอกของานดีๆขออะไรดีของานราบรื่นขอธุรกิจปังๆนะคะไม่เราก็บอกว่าจะไม่ซื้อเลขก็คือไม่ซื้อจริงๆนะคะเราก็ไม่ได้จับไม่ได้สนใจด้วย ไม่ได้แบบไม่ได้มุ่งมั่นว่าเออจะต้องได้นะจะต้องสนใจอะไรอย่างนี้ค่ะไม่ทำนองนั้นเลย เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเข้าไปดูบ้านน้องโนหน่อยนะคะ อ๋อมีเพื่อน112คนโอเคโอเคโอเค พี่เอา air control box ไปเพิ่มเพื่อนให้เรานะคะขอบคุณนะคะพี่น้องการ์ตูนนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ส่งขนมให้หนึ่งห่อค่ะ มีไอติมเต็มเลยนะคะ น่ารักมากเลย ไอติมเต็มบ้านเลย <chuckles> ดูน้อง ดูไลฟ์น้องค่ะ รักนะ <chuckles> นี่น้องเขาน่ารักเนี่ยนี่เด็ก <chuckles> เด็กก็รั่วอีก แล้วน้องโมก็อยากมีอ่ะ อยากมีช่องของเขา หนูชื่อการ์ตูนค่ะ จ้า นี่พี่ดูหนูอยู่ พี่ดูหนู ใช่ไหมใช่ไหม พี่ดูหนูอยู่ <chuckles> ไปเพิ่มเพื่อนให้เรานะลูก ส่งหลังคาให้เราด้วย น่ารักมากเลยค่ะ
ปิดเทอมแล้วสิ
ปิดเทอมแล้วไม่ใช่ไหมใช่ไหมคะ ปิดเทอมแล้วใช่ไหม ลูกต้องเรียกน้าดีกว่านะลูกน้าลูกน้าก็ปิดเทอมแล้วแต่ว่านี่ไปเรียน summer อยู่ค่ะไปเรียน summer อยู่ เพิ่งไปวันนี้แหละเมื่อวานก่อนสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คืออยู่บ้านตลอดเลย อยู่บ้านตลอดแล้วก็วุ่นวายมากค่ะทำอะไรไม่ได้ <chuckles> เสียงดัง กะว่า เพื่อนๆอยู่เป็นเพื่อนกันหน่อยนะหนูจะไลฟ์จนกว่าจะถึงที่หน้างานแล้วค่ะ <chuckles> ยาวไป <chuckles>